ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณจตุพรนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศกว้างๆเลยนะครับ
ข่าวเช้าออนไลน์กลับมาแล้วนะคะ
ขณะนี้ข่าวพลังมดเรามาอยู่กันที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสามสิบนาทีก็มีคำสั่งศาลอนุญาตให้ประกันตัว คุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ แล้วก็ ตั้งแต่ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นสื่อมวลชนแล้วก็มวลชนก็เริ่มเข้ามาในพื้นที่ของบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะเพื่อมารอรับคุณจตุพรขณะนี้สิบหกเอ้ยสิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะคะก็มีการแจ้งเข้ามาว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีที่คุณจตุพรจะได้รับการปล่อยตัวแล้วเดินออกมายังประตูหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะเนื่องจากว่า คำสั่งก็เดินทางเข้าไปแล้วแล้วก็การขั้นตอนในการที่จะ ออกมาจากประตูเรือนจำก็จะมีขั้นตอนหลายขั้นตอนเล็กน้อยก็มีถึงมีการแจ้งเข้ามาตอนนี้ก็เลยทำให้สื่อมวลชนก็จะเริ่มเปิดกล้องแล้วนะคะรวมทั้งมวลชนที่นั่งหลบฝนอยู่ก็เริ่มออกมาเพื่อมารอต้อนรับคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ ในขณะนี้คือบรรยากาศของเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าฝนตกหนักนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่ม หยุดแล้ว บรรยากาศก็จะออกจะมืดแล้วก็เริ่มมีน้ำขัง ในหลายๆพื้นที่นะคะในส่วนหันกล้องนี้เอออินเทอร์เน็ตน่าจะไม่ชัดอันนี้เป็นจะเป็นมุมเหมือนลักษณะป้ายรถเมล์ซึ่งถ้าใครที่เคยมาในจุดพื้นที่นี้ก็น่าจะคุ้นเคยดีนะคะว่ากับการที่เป็นอาศัยที่นั่งสำหรับในการรอ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็เป็นจุด จอดรถค่ะ นี่เราก็หมุนให้ดูในส่วนของรอบๆเพื่อรอเวลาในส่วนของคุณจตุพรเดินทางออกมาค่ะ แล้วอันนี้ก็คือประตูหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะซึ่ง จะเห็นได้ค่ะทั้งมวลชนแล้วก็สื่อ หลายสำนักก็เตรียมมาตั้งกล้องแล้วค่ะแล้วรวมทั้งตอนนี้ฝนก็กลับมาเริ่มตก เม็ดๆอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขยับกันไปใกล้ๆหน่อยค่ะ สภาพวันนี้ก็ฝนจะตกหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ตกหนักด้วย นี่ค่ะขณะนี้สื่อแทบทุกช่องก็มีการเปิดในการส่วนของไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวดูอันนี้เป็นสื่อจากช่องหลักของพีทีวีนะคะซึ่งมีพิธีกรสุภาพสตรีทั้งสองท่านมาทำการเปิดรายการตั้งแต่ ช่วงก่อนหน้านี้หลายนาทีแล้วค่ะแล้วก็มีทั้งการสัมภาษณ์ของหลายๆท่านที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่รวมทั้งคุณกุ๊ก จากเครือข่ายรามคำแหงนะคะ นี่ตอนนี้ก็ยังมีรถจากเรือนจำเดินทางเข้ามาในพื้นที่อีกค่ะ อ่ามีคำถามว่าทำไมชอบปล่อยตัวตอนค่ำ <laughs> อันนี้ก็ อาจจะเป็นเนื่องจากว่าเป็นระบบเพราะว่าเท่าที่ทราบก็คือเอ่อมีคำสั่ง อนุญาตให้ประกันตัวตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ แล้วก็คงจะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการที่ จะต้อง หมายต้องเดินทางมาถึงเรือนจำค่ะ เขาไม่ได้เป็นระบบที่ว่าระบบเหมือนออนไลน์ที่ว่าคำสั่งมาปุ๊บก็ทางนี้ทำเรื่องคือจะต้องมีเจ้าหน้าที่ เดินทางนำหมายมาให้ยังเรือนจำพิเศษค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นสื่อหลายช่องนะคะ นี่ก็เป็นช่องจาก The Reporter ค่ะซึ่งก็เข้ามาในพื้นที่ด้วยแล้ว
เขาบอกให้ช่างภาพถ่ายคลิปให้หน่อย เข้าไป ด่วนเลย อ๋อได้ พี่จะส่ง
นี่เดี๋ยวเราขยับไปดูในส่วนด้านหน้าอุ้ย
ดูเอาคลิปวางใช่ไหม
นี่
ทางด้านศาลก็ได้ ทางด้านศาลอาญานะครับก็ได้มีคำสั่ง ให้ประกันตัวชั่วคราว
นี่เห็นไหมคะในส่วนนี้ก็ บรรดาสื่อมวลชนก็เตรียมมาตั้งกล้อง เพื่อจะหันหน้ารอต้อนรับในส่วนของคุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ นี่เห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นนักข่าวสื่อจากช่องพีทีวีก็ยังทำการ เอ่อรายงานข่าวอยู่นะคะ สภาพบรรยากาศก็อย่างที่เห็นค่ะคือฝนกลับมาเริ่มตกแล้วก็มีน้ำขังอยู่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนัก แล้วรวมทั้งก็สภาพแวดล้อมก็จะมืดๆค่ะ เราคงจะเปิดกล้องกันไปเลยนะคะจนกว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์จะเดินทางออกมาค่ะ อันนี้เราต้องหลบรถ มีเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเคลียร์เรื่องการจราจรนะคะสำหรับรถจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ เข้าไปแล้วต้องออกมาค่ะ อ่าเดี๋ยวเราขยับไปดูกันดีกว่าว่าในกระจุกตรง เอ่อทางเท้าติดกับ ติดกับป้อมของเรือนจำ
เรารอดีกว่าเรารอแล้วก็เดี๋ยว ดูกันพี่น้องแต่ละคนเยอะแยะมากมายครับวันนี้
อ่าอันนี้ก็ เป็นทีมจากไทยไม่ทนนะคะ แล้วก็มีคุณสุริยาชินพันธ์นะคะซึ่งเดินทางเข้ามารอรับคุณจตุพรพรหมพันธ์ด้วย ค่ะจะเห็นนะคะว่าขณะนี้หลายๆสื่อก็กลับมาปักหลักกันอีกแล้วค่ะจากที่หลบรถยนต์เมื่อสักครู่ เดี๋ยวเราขยับไปอยู่มุมเดียวกับสื่อดีกว่า
เอ่อ
อ่าคิดว่ากระจุกมืดๆข้างในน่าจะมาแล้วค่ะเป็นจำนวนคนหลายคนที่เดินทางมาในกล้องคงมองไม่เห็นค่ะแต่สายตาของคนก็จะเห็นได้ค่ะว่า มีคนกลุ่ม ใหญ่พอสมควร กำลังเดินมาในจุดนี้ค่ะ
มาจากด้านใน
อ่ามาได้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีคุณจตุพันธ์คุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะได้กำลังเดินมาพร้อมกับ เพื่อนๆหลายท่านที่เดินทางเข้าไปรับในส่วนข้างในนะคะ ในส่วนของเรือนจำก็เขาก็จะมีข้อห้ามในส่วนที่ไม่อนุญาตให้กล้องเข้าไปในแนวเขตนะคะดังนั้นก็จะเห็นว่าสื่อมวลชนจึงรอกันอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ มาแล้วค่ะ
เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ไปก่อน เพื่อนไป
มาแล้วค่ะคุณจตุพรพรหมพันธุ์ นี่นะคะถ้าถ้าแสงแฟลชจากกล้องหลายๆกล้องที่ส่งไปจะเห็นนะคะว่าว่าเดินทางมาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณจตุพรเดินทางมาแล้วนะคะแต่ว่ายังมาไม่ถึงในจุดของสื่อมวลชนค่ะเนื่องจากว่าแฟนคลับก็เข้าไป ลุมล้อมรอในจุดนั้นแล้วค่ะ เราก็กระเถิบมั่งดีกว่า อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเก็บร่มก่อน คุณจตุพรพรหมพันธุ์เดินทางออกมาแล้วนะคะด้วยเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีดำค่ะแล้วก็สื่อมวลชนเห็นไหมคะก็จะตามถ่ายกันอย่างเหนียวแน่นค่ะ นี่ค่ะคุณจตุพรพรหมพันธุ์เดินทางเข้ามาแล้วค่ะ
ข้างหลังบ้างหลังบ้างครับข้างหลังบ้าง
ขณะนี้คุณจตุพรได้เดินทางมาในส่วนของบริเวณหน้าป้ายนะคะ
ครับ ต้องมีซูมทุกท่านนะครับ ขอคนอื่นหลบ
อ่า
รบกวนช่างภาพเราถอยหลังอีกนิดนึงครับ
อ่า
จะได้หมดครับทุกคนครับจะได้ภาพทุกคนครับ
ช่างภาพนิ่งถ่ายก่อนเลยครับ
โอเคครับ
อ่าตอนนี้บรรดาช่างภาพก็มีการจัดเคลียร์กันค่ะว่า ขอให้ในส่วนของภาพนิ่งได้มีการถ่ายภาพกันก่อนนะคะแล้วก็ส่วนกล้องด้วยก็หลายกล้องก็ลำบากพอสมควรค่ะในการที่จะแบกกล้องขึ้นไปเพื่อถ่ายภาพค่ะ ขอโทษค่ะ
คือ
อ่าทีนี้ขอภาพ
อ่าขอทีวีหน่อยนะครับขอทีวีหน่อยครับขอทีวีสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีมหมดล้วนแล้วมั้ง
ครับ
พี่ต่ำไหมนะครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
คือ ผม และบรรดาเพื่อนผู้ต้องขัง ห้าร้อยสิบเจ็ดคนของเรือนจำพิเศษ ทั้งประเทศกว่า ห้าหมื่น คน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่ง คนที่จะได้รับการปล่อยตัวจะต้อง อ่าได้อบรมโครงการโคกหนองนา รุ่นละ สิบสี่ วัน ผมอยู่ในรุ่นที่สาม ซึ่งกำหนดการปล่อยตัวเมื่อวานนี้ แต่เนื่องจากว่า เมื่อวานนี้ ไม่ได้รับการประกันตัวจากศาลอาญา ในคดีบ้านสี่เสาเทเวศ ผมเรียน นะครับว่า กว่า สิบสี่ ปี ที่พวกเราถูกดำเนินคดีจากการต่อสู้ทางการเมืองกันมานั้น เป็นที่ทราบกันโดยพฤตินัย ของแกนนำทุกคน กับศาลอาญาว่า ในระหว่างที่มีการถูกคุมขังในคดีใดก็ตาม สามารถไปถอนประกันในคดีอื่นๆเพื่อหักวันจำขังได้ และเมื่อใกล้วันพ้นโทษ สามารถไปยื่นถอนประกัน ตลอดระยะเวลาสิบสี่ปีมานี้ ศาลอนุญาตทุกครั้ง ไม่เคยจะไม่อนุญาตแม้แต่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้น ผมเองเนี่ยนะครับก็ถอนการประกัน ในคดีบ้านสี่เสาเทเวศเป็นครั้งที่สามแล้ว ผมเรียนว่า เหตุผลที่ให้ เมื่อวานนี้เรื่องอัตราโทษสูงเกรงว่าจะหลบหนี โดยอ้างอิงจากสำนวนแรก สองปีแปดเดือน เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมเองได้ติดคุกสะสม ในคดีนี้มาสามครั้ง รวมทั้งสิ้น เกือบสิบสี่เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในระเบียบของทางราชทัณฑ์ฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ การพักโทษ นะครับจำคุกมาหนึ่งในสามและเป็นนักโทษชั้นกลาง ซึ่งหนึ่งในสามของสองปีแปดเดือน คือสิบเดือนกับยี่สิบวัน แปลความว่า ทันทีที่ผมต้องคำพิพากษาเท่ากับสำนวนแรกนะครับที่พี่วีระณัฐวุฒิและคณะคุณหมอเหวงและคนอื่นๆผมสามารถที่จะพักโทษได้โดยทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ข้อหาว่าเกรงว่าจะหลบหนีอัตราโทษสูงนั้น เป็นเรื่องที่รับฟังกันไม่ได้เพราะ ถ้าผมไปถอนประกันตัวเองเพื่อวางแผนจะหลบหนีนั้น แสดงว่าผม วางกับดักให้กับตัวเอง ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณศาลอุทธรณ์ ที่ให้ความเมตตา เพราะตลอดกว่าระยะเวลาสิบปีนี้ ผมเข้าคุกออกคุกมาแล้วห้าครั้ง ไม่เคยหลบหนีแม้แต่เพียงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมจะหลบหนีกับคดี ที่ผมถูกคุมขังเกินกว่าเกณฑ์การพักโทษ อย่างที่บอกว่าผมถูกคุมขังมาแล้วเนี่ยสิบสี่เดือน การพักโทษเนี่ยครับถูกจำขังเพียงแค่สิบเดือนกับยี่สิบวันเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเรียนมาเพื่อทราบว่า ตลอดระยะเวลาสิบปีนี้เพราะคดีบ้านสี่เสาเป็นคดีแรก และผมไม่เคยหลบหนีคดีแม้แต่เพียงครั้งเดียว ถ้าหลบหนีคดีไม่มีโอกาสจะเข้าคุกออกคุกมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า แต่ทั้งหมดเพื่อความเข้าใจผมเคารพดุลพินิจของศาล และต้องกราบขอบพระคุณศาลอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ และก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ นะครับและสิบสี่วันทรงคุณค่าเรื่องโครงการโคกหนองนานะครับก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติ นะครับขอเรียนย้ำกันอีกครั้งว่า พวกผมเองทุกคนนั้น นะครับ ยังจะต้องกลับไปพูดคุยปรึกษาหารือ นั่นกันในทุกเรื่องราว ผมอยู่ในคุกเก้าสิบเจ็ดวัน นะครับเพื่อนพ้องพี่น้องนะครับ หลายคนนะครับได้ทำหน้าที่กันอย่างงดงาม นะครับหลายคนได้ทำหน้าที่แม้ว่าไม่ได้มาในวันนี้ที่นี่นะครับก็ทำหน้าที่ในการช่วยนะครับหลังทราบข่าวนะครับก็ทำหน้าที่กันอย่างแข็งแรง นะครับความเป็นพี่น้องยังแข็งแรงกันอยู่เหมือนเดิมไม่มีวันที่จะเสื่อมคลาย นะครับทุกคนได้ทำหน้าที่มากมายในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับและขอบคุณกันทุกกำลังใจ นะครับ เพราะ ผมเองก็ วันนี้อายุเข้าเข้าห้าสิบเจ็ดละ นะครับ Happy Birthday ในคุกมาสองครั้ง นะครับชีวิตก็ได้ได้เริ่มต้นเพียงแต่ว่าการเข้าคุกมาในรอบนี้เนี่ยมีความตั้งใจ นะครับเพราะว่ารู้ว่าอย่างไรจะต้องเข้า ก็ กิน กินอาหารเจ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมก่อนจะเข้าคุกเจ็ดวัน แล้วก็ หลังจากเข้าคุกก็ กินอาหารเจหรือมังสวิรัติทุกวัน จนกระทั่งวันนี้ น้ำหนักเนี่ยนะครับถ้านับมาจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมก่อนเข้าคุกเจ็ดวันเนี่ย หายไปประมาณยี่สิบเจ็ดกิโล นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลดน้ำหนักก็ผมก็ปรึกษาได้ นะครับ ก็ เหมือนกับการเข้ามาบวช กว่าหนึ่งพรรษา เมื่อวานครบวันที่เก้าสิบหกวันนี้ครบวันที่เก้าสิบเจ็ด นะครับทราบว่าเมื่อวานพี่น้อง ต่างก็มากันมากมาย นะครับและทุกคนก็ได้แสดงความห่วงใย ผมต้องกราบขอบพระคุณ อย่างจริงจังนะครับและก็คงได้มีโอกาสนัดหมาย ที่จะได้พูดคุย ได้อธิบายแนวทางต่างๆกันกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ทราบว่าใครมีคำถามใดๆกันบ้างครับ
คุณจตุพรครับตอนนี้สถานการณ์การเมืองข้างนอกเปลี่ยนไปเยอะจากวันที่ก่อนที่คุณจตุพรจะได้เข้าไปในเรือนจำได้ทราบสถานการณ์ความเคลื่อนไหวข้างนอกบ้างไหมครับหรือว่าอย่างไรบ้างไปติดตามข้างนอกบ้างไหม
ผมได้ตามสถานการณ์ห่างๆ
คิดเห็นยังไงบ้างครับกับสถานการณ์การเมือง
ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่ถึงแปดปี เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าสถานการณ์ทางการเมือง ยุคในอดีตที่ผ่านมา นักรบนักต่อสู้ทั้งหลาย เขาชอบคำว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน แต่การเมืองยุคปัจจุบันฆ่าพี่ฆ่าน้อง ฟ้องนายและขายเพื่อนนั้นอย่างไรก็ พาประเทศไปไม่รอด ผมเชื่อว่า การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา และนะครับได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง พลเอกประยุทธ์รู้แก่ใจที่สุด ว่าตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ไหนอย่างไร รู้ว่ายิ่งอยู่นานเท่าไหร่ นะครับจะต้องแปดเปื้อนเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมเองก็เห็นว่า หลายคนอาจจะติดใจที่จะต้องวินิจฉัยเรื่องแปดปี แต่ผมไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้ถึงวันนั้น และผมเชื่อว่าสถานการณ์ของประเทศกำลังเดินเข้าสู่คำว่าวิกฤต มิกสัญญีกลียุค เพราะประชาชนมีความเดือดร้อนอันแสนสาหัส ผมเชื่อว่า นะครับเหตุการณ์ต่างๆลักวิ่งชิงปล้นฆ่าเพื่อ รักษาชีวิตของตัวเอง นะครับและก็ท้ายที่สุดนั้น บ้านเมืองเราจะอยู่ในสภาพอันนี้ไม่ได้ การเปิดประเทศมันไม่ใช่เพียงแค่พูดว่าเปิดประเทศ แต่ว่าหลากหลายเรื่องราวนั้นเราจะเดินกันไปถึงหรือไม่ วันนี้ถามว่าชีวิตของประชาชนอยู่กันอย่างไร ทุกคำพูดที่พูดถึงการเปิดประเทศ ไม่ได้เคยเอ่ยถึงความตายของประชาชน นะครับจำนวน นับเป็นหมื่นๆ เพราะฉะนั้น ผมเรียนว่า ทางความเห็นณขณะนี้ เห็นว่าทางการเมืองกำลังเดินเข้าสู่ทางตัน เพียงอาจจะโปรยยาหอมว่าจะมีการเลือกตั้ง เพื่อให้บรรดานักการเมืองทั้งหลาย มุ่งสนใจเรื่องการเลือกตั้ง ไม่ได้สนใจปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยนะครับกว่าร่วมเจ็ดปีนี้ ผมเชื่อว่าคนไทย ต่างเข็ดหลาบกันไปตามๆกัน เพราะฉะนั้นผมเองก็ยังเห็นว่า อย่างไรก็ตาม เราควรเดินที่จะมาถึงจุด ที่ต้องรักษาบ้านเมืองมากกว่าการเล่นการเมือง พลเอกประยุทธ์ควรจะเสียสละให้กับบ้านเมืองนี้บ้าง เพราะบ้านเมืองนี้นะครับก็ให้พลเอกโอกาสพลเอกประยุทธ์มากที่สุดอย่างที่ใครไม่เคยได้รับมาในประวัติศาสตร์ทางการเมือง เทียบพลเอกประยุทธ์กับพลเอกเปรมพลเอกประยุทธ์กำลังจะเดินไปถึงจุดใกล้พลเอกเปรม ทั้งที่คุณูปการเรื่องการแก้ไขปัญหาของชาติแตกต่างกันลิบลับ เพราะฉะนั้นผมมีความวาดหวังกันว่าการแก้ไขปัญหาชาติ ถ้าเราเอาปัญหาชาติมาก่อนเรื่องส่วนตัว และทุกคนต่างร่วมในการเสียสละ เราก็สามารถนำพาและรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้กันได้ ผมเชื่อว่า อีกไม่กี่วันผมคงจะได้ตามทันในสถานการณ์ คงได้พูดคุยกับบรรดาหมู่มิตรนะครับที่อยู่ที่นี่รวมกระทั่งไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ตาม คงจะได้แลกเปลี่ยนกันว่า ถึงเวลาแล้วยังที่เราจะต้องรักษาชาติบ้านเมืองกันเอาไว้ นะครับบ้านเมืองใหญ่กว่าบุคคล นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าบุคคลรู้จักการเสียสละเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองประเทศจะพ้นวิกฤต แต่ถ้ากราบใดเนี่ยนะครับบุคคลเป็นใหญ่กว่าบ้านเมืองบ้านเมืองนั้นไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้
ครับด้านในมีแกนนำราษฎรที่ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษด้วยคุณจตุพรมีโอกาสได้พบได้คุยอะไรบ้างไหมฮะ
คือได้พบกันบ้างสั้นๆนะครับเพราะว่าผมอยู่ใน ในอาคารที่เขาใช้ในการกักโรค ในตลอดระยะเวลา เก้าสิบเจ็ด วันเนี่ยผมไม่เจอแสงแดดเลยนะ คำว่าผมเข้าใจคำว่าอ่าอ่าหิวแสงเป็นอย่างไร เพราะว่าไม่เคยเจอแดดมาเก้าสิบเจ็ดวัน ได้เจอเป็นบางคน บางคนไม่ได้เจอก็ฝากความระลึกถึง นะครับผมเจอบ้างเวลาที่เขามารักษาตัวที่อาคารพยาบาล เพียงแต่ได้ทักทายสารทุกข์สุขดิบ นะครับและก็ได้ฝากความห่วงใย ให้ดูแลสุขภาพ และให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง และก็รอวันที่จะได้รับอิสรภาพ นะครับเพราะว่า ผมเข้าใจถึงคำว่าอิสรภาพเพราะการเข้าคุกออกคุกมาห้าครั้ง นะครับแล้วก็สู้กันตั้งแต่วัยหนุ่มสาวมาไม่ได้แตกต่างกัน นะครับก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และทุกครั้งถ้ามีใครมีโอกาสไปเจอผมก็จะฝากความระลึกถึง แล้วเขาก็จะฝากความระลึกถึงมายังผม นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เจอกันถ้าเจอก็ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงความห่วงใยในชาติบ้านเมือง
งั้นหลังจากนี้จะมีการเคลื่อนไหวเพื่อจะขับไล่พลเอกประยุทธ์ต่อ
คือ ผมเองคงจะได้มีโอกาสไปพูดคุย แลกเปลี่ยนกับคนในสังคม ผมว่าปัญหาณขนาดนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคนไทยทุกคน เพราะผมเชื่อว่าเราจะปล่อยให้ใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับสร้างความเสียหายกับชาติบ้านเมืองไม่ได้ คนไทยทุกคนต้องมีหน้าที่รักษาชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นณขณะนี้หนึ่งผมต้องคุยกับบรรดาหมู่มิตรนะครับในทุกภาคฝ่าย นะครับว่าเราจะทำอย่างไรกันดี ในสถานการณ์ ของบ้านเมืองที่ยากลำบากในขณะนี้ ผมรู้พี่น้องประชาชน นะครับมีความเหนื่อยยากในการต่อสู้ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ในช่วง เวลาถัดจากนี้ไป ผมคงจะได้มีโอกาสไปพูดคุยแลกเปลี่ยน กับบรรดาหมู่มิตรนะครับเพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ และก็จะประเมินกันว่า เราควรจะทำอย่างไรกันต่อไป นี่ก็คือระบอบประชาธิปไตยคือการเปิดหูมากกว่าเปิดปาก นะครับที่จะรับฟังนะครับในความทุกข์ของประชาชนความทุกข์ของประเทศชาติและร่วมในการหาทางออกด้วยกัน ซึ่งถ้าวันใดที่พร้อม ผมก็จะแถลง จุดยืนทางการเมืองกันอีกครั้งว่าเราจะดำเนินการอย่างไรถัดจากนี้ไป
ด้านสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตัวเบาไปเยอะ นะครับเพราะว่า ครั้งแรกก็ ความตั้งใจกินมังสวิรัติ นะครับก็ ก็ไม่คิดว่าจะต้องนานกันมาถึง ทั้งก่อนและหลังรวมประมาณร้อยกับสี่วันติดคุกเก้า เก้าสิบเจ็ดวันแต่กินกันมาก่อนจากนี้เจ็ดวัน ก็มีความแข็งแรง นะครับไม่มีโรคเจ็บไข้ได้ป่วย พยายามรักษาสุขภาพรักษาจิตใจรักษาหัวใจ รอวันอิสรภาพที่จะมาทำหน้าที่ ร่วมเคียงข้างกับประชาชนต่อไป
และคิดว่ากลุ่มไทยไม่ทนพร้อมที่จะเริ่มกิจกรรมแรกได้เมื่อไหร่คะ
คงจะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงสถานการณ์ การไปอยู่ในเรือนจำ เกือบร้อยวันนี้เนี่ย นะครับมีหลายอย่างที่ผมยังไม่ทันต่อสถานการณ์ ผมต้องให้บรรดาหมู่มิตรที่เขาอยู่ในสถานการณ์ได้มาประเมิน สถานการณ์รับฟังแล้วค่อยตัดสินใจรวมการรับฟังจากหมู่มิตรอีกหลายวงการ นะครับให้มากที่สุด ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าเราเปิดหัวใจให้กว้าง แม้กระทั่งตัวพลเอกประยุทธ์เองก็ตาม ในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ย ว่าทำอย่างไรเอาชาติให้รอดอย่าคิดเอาตัวให้รอด นะครับเพราะว่าใครก็ตามที่คิดเอาตัวรอดไม่คิดเอาชาติรอด อย่างไรมันก็อยู่ไม่ได้มีแต่ตัวแต่แต่ว่าไม่มีชาติบ้านเมืองอย่างไรก็จะ อยู่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่า เราก็คงที่จะต้องมีการพูดคุยแลกเปลี่ยน ผมเชื่อว่าหลักการที่ เราได้พูดคุยเสนอกันเอาไว้นั้น ไม่มีเรื่องใดๆเป็นการส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของการจะนำพารักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้ ผมเชื่อว่าถ้าเราคิดเรื่องชาติเป็นหลัก เอาชาติเป็นเรื่องใหญ่เอาเรื่องส่วนตัวให้เป็นเรื่องเล็กเรื่องเป็นเรื่องรองเราก็จะนำพาประเทศ รอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ได้ เพียงแต่ว่าจะต้องเปิดใจให้กว้าง ยิ่งใจคับแคบเพียงมองความเห็นต่างเป็นศัตรูกันแล้ว ในบ้านเมืองสภาพที่วิกฤตแบบนี้ เป็นเรื่องความยากลำบากในการจะรักษาชาติเอาไว้ ขอบคุณนะขอบคุณนะต้องมากันสองวันเลยนะขอบคุณนะขอบคุณครับ ขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณมาก
ไม่รอดหรอกครับ
คุณจตุพร พรหมพันธุ์ก็ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนที่มารอนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าบรรดาเพื่อนๆในส่วนของกลุ่มไทยไม่ทนแล้วก็ประชาชนที่ยังมาให้กำลังใจก็ยังอยู่รอแล้วก็ขณะนี้ก็ฝนเริ่มตกพรำๆแล้วนะคะขณะนี้ก็ในส่วนของที่ช่างภาพจะมาขอถ่ายรูปกันอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะมีสื่อบางช่องที่มีการสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะการถ่ายรูปหมู่ร่วมกันค่ะสำหรับกลุ่ม มวลชนที่มาให้กำลังใจรวมทั้ง ทีมไทยไม่ทนนะคะและนี่คือเห็นภาพของสื่อมวลชนไหมคะที่เข้ามารอรับแล้วก็ทำข่าวในส่วนของคุณจตุพร พรหมพันธุ์ค่ะซึ่งได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ด้วยชุดที่ออกมาก็คือเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีดำแล้วก็รองเท้าสีดำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันในเพจข่าวพลังมดนะคะขณะนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วค่ะ
ครับต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนนะฮะที่ได้ความร่วมมือขอบคุณทุกคน วันนี้ หลายคนโดน ตั้งแต่ติดคุกมาวันนี้ฝนตก ข้างในก็ก็ท่วม ครับ โอเคนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน
ค่ะ ก็ภาพตัวอย่างที่เราเห็นนะคะก็แฟนคลับ ก็มีการมาขอถ่ายรูปแล้วก็สื่อมวลชนก็มีการรายงานข่าวกันค่ะขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันติดตามในเพจข่าวพลังมดกันอีกครั้งนะคะแล้วก็ คุณจตุพรพรหมพันธ์คงได้เดินทางกลับโดยมีกลุ่มสมาชิกทีมไทยไม่ทนแล้วก็มวลชนที่มารอรับค่ะ